แล้วทีเนี้ยพอตัวหลักกลับมาเนี่ยมันยิ่งติดลมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการกลับมาของมาร์ตินโอเดกาหรือแม้กระทั่งคู่เซนเตอร์เนี่ยที่ก่อนหน้านี้ทยอยหายไปทีละคน
ครับ ครับ
2 คนเนี่ยแต่ว่าตอนนี้กลับมาทั้งมาการเยสแล้วก็ซาลิบา ซึ่งพอกลับมาปุ๊บเนี่ยมันมีผลโดยตรงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรับที่เหนียวแน่นขึ้น จังหวะลูก set piece ลูกเตะมุมเนี่ยกลับมาก็มีทีเด็ดเลย ไม่ดีเอาซะเลยนะสำหรับแมนซิตี้ถ้าเทียบกับโปรแกรมที่พวกเขาเจอเนี่ยโปรแกรมเนี่ยเป็นรองอาร์เซนอลแบบชัดเจน
ครับ
คือโปรแกรมเบากว่านะครับแต่เก็บแต้มได้น้อยกว่าซิตี้ออกสตาร์ทด้วยการชนะฟอเรสต์แบบหืดจับ
ครับ
หลังจากนั้นอีก 3 เกมเนี่ยได้ผลเสมอหมดเลย
หงุดหงิดมากสำหรับการทำได้แค่บุกไปเสมอกับคริสตัลพาเลซซึ่งผมมองเลยว่าอูไนมองถึงแชมป์นะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnCorner ครับฟุตบอลต่างมุมอยู่กับผมจอห์นขจรยศแล้วก็พี่เติ้ลชูธรรมสวัสดีครับพี่เติ้ลครับ
สวัสดีครับจอห์นครับ
ครับก็เป็นเทปแรกนะครับหลังจากปิดปีใหม่ไปซึ่งในช่วงปีใหม่ต่อรอยต่อคริสต์มาสปีใหม่ Boxing Day เอ่ยอะไรเอ่ยที่ผ่านมาเนี่ยพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเตะไปทั้งหมด4เกมนะฮะ4เกมติดกันเลย10กว่าวันที่หายไปนะครับเราก็กลับมาประมวลแล้วก็จะมาพูดถึงภาพรวมของการลุ้นแชมป์ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทีมที่ลุ้นแชมป์
อืม
1 2 3เนี่ยกลายเป็นว่าทีมอันดับ1ฮะคืออาร์เซนอลในช่วง4เกมที่ผ่านมาใครหลายๆคนที่อาจจะเป็นกองแช่งก็ต้องแช่งแหละเพราะว่าถ้าจะสะดุดก็สะดุดช่วงนี้แต่ไม่สะดุดเลย 10 แต้มจาก
อืม ครับ
12 แต้มเต็มชนะ 3 เสมอ 1 ซึ่งก็นับแค่ 4 นัดเนี่ยก็ยังเป็นทีมที่ผลงานดีที่สุดด้วยก็หลักๆเราจะมาพูดถึงอาร์เซนอลกันแล้วก็ทีมที่ตามหลังมาตอนนี้ก็มีแต้มห่างระดับหนึ่งก็คือทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็แอสตันวิลล่าแต่ว่าก็ยังประมาท2ทีมนี้ไม่ได้เอาอาร์เซนอลก่อนนะฮะ
ใช่ อืม
4 นัดที่ผ่านมาภาพรวมเป็นไงบ้างทำไมถึงเอาตัวรอดได้ดีขนาดนี้ฮะ
10 คะแนนของอาร์เซนอลเนี่ยคือถ้าดูจากโปรแกรมต้องถือว่าพวกเขาได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับเพราะว่าโปรแกรมที่อาร์เซนอลลงเล่นในช่วง
อืม อืม
Boxing Day ต่อเนื่องจนถึงช่วงปีใหม่เนี่ยต้องบอกว่าไม่ง่ายนะจอนนะเพราะว่าเป็นทีมที่เจอกันเองกับวิลล่าเจอกับทาง
อืม ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลนะครับไปเยือนบอร์นมัธสามารถเก็บได้ถึง10คะแนนเนี่ยที่เรามองว่าเป็นทีมในหัวตารางที่เจอโปรแกรมหนักที่สุด
เยือนบอร์นมัธ ครับ ถูกต้อง
ในช่วงโปรแกรมหลังปีใหม่ต่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแต่กลับกลายเป็นเก็บได้10แต้มดูจากแต่ละนัดเนี่ยจริงๆมันก็รูปเกมมันก็ไม่ได้ดีกว่าสักเท่าไหร่หรอกว่าพวกเขาได้ผลแข่งขันที่มีความเฉียบขาดในจังหวะจบสกอร์เกมรับสามารถที่จะทำได้ดีไม่มีข้อผิดพลาดนะครับแล้วก็เอาตัวรอดได้ในแต่ละเกม
อืม อืม ครับ อาร์เซนอลเนี่ยมีชนะไบรตัน 2-1 ซึ่งไบรตันเนี่ยก็ไม่ได้อ่อนนะก็คือล่าสุดก็เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แล้วก็มีถล่มแอสตันวิลล่าทีมในกลุ่มหัวตารางเหมือนกัน 4-1 แล้วก็บุกไปเอาชนะบอร์นมัธ 3-2 บอร์นมัธเล่นในบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะฮะนัดล่าสุดก็เอาชนะทางด้านของสเปอร์ได้เลยนะ
อืม
แล้วก็ เจอกับลิเวอร์พูลแน่นอนเจอกับลิเวอร์พูลก็เป็น 1 ทีมที่อาร์เซนอลแพ้ในฤดูกาลนี้ก็เก็บ
ครับ
1 แต้มได้ โอเคอาจจะหวัง 3 แต้มแหละเป็นแบบชนะ 4 นัดรวดเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเสมอลิเวอร์พูลก็ทำให้ภาพรวมมันยังไม่แย่ 10 แต้มบวกเข้าไปเนี่ยตอนนี้อาร์เซนอลมีอยู่ทั้งหมด
ใช่
49 แต้มนำทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้6แล้วก็นำทางด้านของแอสตันวิลล่าที่มีแต้มเท่ากันเนี่ย6แต้มแมนซิตี้4 นัดก็ไม่สามารถที่จะเก็บแต้มได้มากกว่าทางด้านของอาร์เซนอลทำให้คะแนนเนี่ยมันก็ไหลไปอีก 4 นัดหลังสุดของแมนซิตี้เนี่ยก็มีแค่ 6 แต้มไม่แพ้เลยแต่ว่าหลุดเสมอไป 3 เกม ส่วนวิลล่าเนี่ยมีแพ้นัดหนึ่งแล้วก็เสมอนัดหนึ่งชนะ 2 นัดก็เป็น
ครับ
7 แต้มไปดูที่เรื่องของตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลก่อนในช่วงหลายๆ ปีที่ผ่านมาอาร์เซนอลมักจะมาเริ่มพลาดหลังจากช่วงปีใหม่รอยต่อคริสต์มาสหลังจากมีอาการบาดเจ็บแต่ปีนี้เนี่ย squad depth ของทางด้านมิเกลอาร์เตต้าดีขึ้นอย่างชัดเจนแล้วก็เอาตัวรอดได้ในช่วงเวลาคับขันเอเซ่กำลังมาแบบโหดๆก็มีโอเดการ์ดมา support แล้วโอเดการ์ด
กลับมา
support มันไม่ใช่แค่มา support เฉยๆกลับมา comeback เป็นตัวจริงแล้วเล่นโคตรดีก็คือตอนนี้เป็นโอเดการ์ดไรซ์แล้วก็มีซูบิเมนดี้นี่ผมว่าเป็นกองกลางที่ผมว่าตอนนี้ในมุมผมนะเอาฟอร์มนะเวลาเนี้ยย้อนหลังกลับไปสัก 3-4 เกมผมว่าโหดที่สุดในพรีเมียร์ลีก
นะครับ
ทั้งรุกและรับ
คืออาร์เซนอลเนี่ยอย่างที่จอห์นพูดว่าปีนี้ squad depth ค่อนข้างดีในช่วงที่ตัวหลักบาดเจ็บก็จะมีตัวที่ทดแทนได้แล้วได้ผลแข่งขันด้วยแล้วทีเนี้ยพอตัวหลักกลับมาเนี่ยมันยิ่งติดลมเลยนะไม่ว่าจะเป็นการกลับมาของมาร์ตินโอเดกาหรือแม้กระทั่งคู่เซนเตอร์เนี่ยที่ก่อนหน้านี้ทยอยหายไปทีละคน2คนเนี่ยแต่ว่าตอนนี้กลับมาทั้งมาการเยสแล้วก็ซาลิบา
ครับ อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ
ซึ่งพอกลับมาปุ๊บเนี่ยมันมีผลโดยตรงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรับที่เหนียวแน่นขึ้นจังหวะลูก set piece ลูกเตะมุมเนี่ยกลับมาก็มีทีเด็ดเลยนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้าดูจากขุมกำลังภาพรวมหรือว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยถ้านับเฉพาะทีมในโซนหัวตารางเนี่ยณตอนนี้นะช่วงผ่านปีใหม่มาเนี่ยอาร์เซนอลดูจะสมบูรณ์ที่สุดจะต่างจากอีกทีมหนึ่งที่ลุ้นแชมป์กับเขาอะเหมือนตอนนี้เริ่มเจอปัญหาแล้วไม่ว่าจะเรื่องของฟอร์มการเล่นที่อยู่ดีก็มา
อือฮึ
drop ลงไปแล้วก็บรรดาผู้เล่นตัวหลักก็เริ่มมีทยอยบาดเจ็บก็เดี๋ยวค่อยพูดถึงแล้วกัน
ครับ แผงแนวรับของทางด้านอาร์เซนอลในช่วง 3-4 เกมหลังเนี่ยมันจะมีเหมือนมีปัญหาแค่เพียงแบ็กซ้าย
คาลาฟิออรี่
ที่จริงๆเป็นคาราฟิออรี่แต่ว่าเจ็บแล้วก็เป็นอิงาบิเย่ซึ่งลงมาก็ทดแทนกันได้คือปีนี้อาร์เซนอลดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้เจ็บพร้อมกันแบบทุกแดนแดนละคน
ครับ
3-4 คนพร้อมกันแต่มันจะเป็นแบบแบ็กซ้ายเจ็บแต่เซนเตอร์กลับมาตรงกลางทางด้านของโอเดการ์ดหายไปเอเซ่มันมี
อ่า
squad depth มันดีอะเอเซ่ลงมาแทนเล่นดีด้วยแล้วก็พอโอเดการ์ดกลับมาเอเซ่ก็ยังพร้อมอยู่กองหน้าอาจจะมีทางด้านข้างหายไปตัวหนึ่งแต่มันก็ไปเอาตัวผู้เล่นอื่นๆมาอย่างปีนี้มันก็จะมีมาดูเก้อะไรพวกเนี้ย
อืม มาดูเอเก้มีทอสซามาติเนลลี่คือก็จะหมุนเวียนกันได้
หมุนเวียนกันได้ใช่ใช่คือ
อืม
squad depth มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ผลการแข่งขันเก็บไปทีละนัดผมว่าประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์ของอาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้าในปีนี้มันค่อนข้างที่จะข้นพอที่จะแบบว่าเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ที่เคยเจอแล้วก็น่าจะผ่านไปได้แต่ว่าอันนี้เราพูดถึงณเวลานี้เนี่ยมันยังเหลืออีก17
อืม
เกม17 เกมก็51 แต้มเต็ม มันอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะมันนำแค่ 6 แต้ม 6 แต้มที่นำอยู่มี 2 ทีมที่ตามหลังมา เดี๋ยวไปพูดถึง 2 ทีมนี้ต่อแมนซิตี้ก่อนแล้วกันแมนซิตี้ในช่วง
อืม
12 แต้มที่ผ่านมาเก็บได้ครึ่งเดียวคือ
ครับ
6 แต้มมันเกิดอะไรขึ้นพี่
คือต้องบอกว่าเป็นผลแข่งขันที่ถือว่าไม่ดีเอาซะเลยนะสำหรับแมนซิตี้ถ้าเทียบกับโปรแกรมที่พวกเขาเจอเนี่ยโปรแกรมเนี่ยเป็นรองอาร์เซนอลแบบชัดเจนคือโปรแกรมเบากว่านะครับแต่เก็บแต้มได้น้อยกว่าซิตี้ออกสตาร์ทด้วยการชนะฟอเรสต์แบบหืดจับหลังจากนั้นอีก3เกมเนี่ยได้ผลเสมอหมดเลยนะครับซึ่งเกมที่บุกไปเสมอซันเดอร์แลนด์เนี่ยรูปเกมก็คือดีกว่าโอกาสเยอะทำไม่ได้เกมกับเชลซีคุมเกมได้หมดละนำก่อนมีโอกาสบวกเพิ่มอีกหลายต่อหลายครั้งสุดท้ายมาโดนตีเสมอช่วงทดเจ็บหรือแม้กระทั่งเกมล่าสุดกับไบรตันเนี่ยนำก่อนโดนตีเสมอแล้วก็มีโอกาสจะขึ้นนำอีกหลายต่อหลายครั้งแต่ทำไม่ได้คือมันเป็นผลเสมอ3เกมที่ซิตี้เนี่ยต้องบอกว่าเสียหายมากเหมือนหายไป6คะแนนเต็มๆมันต่างจากเกมที่พวกเขาเสมอกับอาร์เซนอลนำก่อนแต่โดนตีเสมอแต่ว่ารูปเกมวันนั้นเนี่ยคือโดนกดอยู่ฝั่งเดียวเหมือนได้1แต้มก็เหมือน3แต้มวันนั้นแต่ว่าเกม 3นัดที่ผ่านมาที่เสมอเนี่ยคือเสียหายมากแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเรื่องของฟอร์มการเล่นเนี่ยของนักเตะบางคนเริ่ม
ครับ อือฮึ ครับ อืม อืม ครับ ครับ
drop ฮาแลนด์พอไม่ยิงทีมก็ไม่ชนะโฟเดนไม่มีผลงานทีมก็
อืม อืม
drop ลงไปคือแสดงให้เห็นว่านักเตะ2คนนี้สำคัญถ้า drop เมื่อไหร่เนี่ยทีมมีปัญหาหรือแม้กระทั่งการบาดเจ็บของผู้เล่นสำคัญในแนวรับ2คนก็คือยอสโก
อืม
กวาดิโอแล้วก็รูเบน
ครับ
ดีอาสในเกมเดียวกันที่เจอกับทางเชลซีเนี่ยคือมันส่งผลชัดเจนเลยว่าเสียหายเพราะว่าเกมกับไบรตันเนี่ยก็จะเห็นว่าต้องเอาดาวรุ่งที่ดึงกลับมาปล่อยยืมไปกลับมาใช้งานเอาทานอาเก้มาเป็นตัวจริงแล้วตามรายงานก็คือกวาดิโอนี่ก็เจ็บยาวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ซิตี้เจอกับปัญหาแน่นอนอยู่ที่ว่าในเดือนมกราคมที่ตลาดมันจะเปิดเนี่ยพวกเขาจะสามารถเสริมทัพเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้เนี่ยมีปัญหาแน่นอนหลังจากนี้นะครับเพราะกองหลังเนี่ยมันยิ่งไม่ดีอยู่แล้วไงมันยิ่งรั่วอยู่แล้วแล้วถ้าเป็นตัวสำรองด้วยเนี่ยมันส่งผลยาวแน่นอน
ครับ อืม ครับ ตอนแรกเราเคยพูดกันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ดอนนารุม่าเนี่ยมันน่าจะขันแนวรับได้แต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยพอมันเล่นไปเรื่อยๆกองหลังบางรายที่เป็นตัวหลักเนี่ยเจ็บมันก็มีปัญหาแต่ว่าผมว่าจริงๆมันอยู่ที่กองกลางด้วยนะในมุมของผมอะคือกองกลางของซิตี้ในปีนี้มันไม่แน่นอะพอมันไม่แน่นแล้วมันไม่สามารถที่จะ
อืม
support ทำให้โอกาสการยิงประตูของกองหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะผลิตสกอร์ไอ้3นัดหลังสุดเนี่ยผมดูเต็มๆอ่ะก็จะมีเกมกับเชลซีคือกดอยู่มากแต่ว่าไม่คม
ใช่
โอกาสการยิงกับซันเดอร์แลนด์เสมอ 0-0 เนี่ยโอกาสยิง 14 ครั้งโอกาสการยิงกับเชลซีโอกาสยิง 14 ครั้ง 28 ครั้งรวมกัน 2 เกมเนี้ยได้ประตูเดียวนะได้ประตูเดียวคือไลสเดอร์ที่ยิงซ้ายสวยๆอ่ะแล้วหลังจากนั้นมันก็มีโอกาสเยอะมากนะกับเชลซีแล้วอยู่ดีๆก็มาจับพลัดจับผลูก็มาเสียท้ายเกมนาที 90+4 คือมันเป็นแบบหายไป ถ้าชนะนัดหนึ่งจาก 3 นัดหลังนะ ถ้าไม่เสมอ 3 นัดนะ เอาแพ้นัดหนึ่งเลย แต่ชนะ 2 นัดเป็น
อืม
6 แต้มอะ
อืม
แต้มก็จะมากกว่านี้ไปอีก 3 แต้มนะ
ใช่
ยอมแพ้นัดหนึ่งเลยอะหรือแพ้นัดหนึ่งเสมอนัดหนึ่งชนะนัดหนึ่งยังได้
อืม
4 แต้มมากกว่านี้อีกแต่เนี่ยคือไม่แพ้เลยแต่ดันเสมอ
อืม
3 เกม ซึ่งผมว่าเสียหาย และอย่างเกมล่าสุดอะกับทางไบรตันก็คิดว่าแบบมันก็คงไม่กลับมาเป็นแบบภาพเดิมแล้วแหละ
ไบรตัน
เพราะว่านำก่อนได้จุดโทษ โอกาสยิงกับไบรตันนี่หนักสุดเลยนะ 20 ครั้ง 20 ครั้ง แต่ว่าผมรู้สึกว่าโอกาสยิงเข้ากรอบมันน้อยมาก
อืม
โอกาสยิง 20 ครั้งเข้ากรอบ 4 ก็คือ 1 ใน 5 ก็คือแค่ 20%ไอ้กับเชลซีเนี่ยข้อมูลเชิงสถิติเนี่ยโอกาสยิง 14 ครั้งอย่างที่บอกไปก็เข้ากรอบ 4 คือมันโอกาสเข้ากรอบมันน้อยฮาแลนด์อ่ะพอมันไม่ผลิตสกอร์หลังๆมาถ้าไม่นับจุดโทษนี่แทบไม่มีประตูเลยนะ
อืม ใช่คือจากสถิติที่มันออกมาเนี่ยโอกาสเยอะกรอบน้อย แต่ถ้าไปดูจริงๆเนี่ยไอ้ที่เข้ากรอบน้อยเนี่ยไอ้ที่ยิงทิ้งยิงขว้างเนี่ยมันเป็นโอกาสทองเยอะมากนะ ประเภทชนิดที่ว่าแบบจะจะโล่งๆจ่อๆเนี่ยแต่ว่าคือยิงพลาดหมดเลยมันทำให้ไอ้ตรงนี้แหละมันทำให้ผลการแข่งขันของซิตี้เนี่ยมันไม่ได้
อืม อืม อืม
มันเรียกได้ว่าพลาดกันเองอ่ะคือไม่สามารถที่จะปิดเกมได้
อืม
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูแย่ไปหมดนะครับ
ผมมองว่ากองกลางของแมนซิตี้มันไม่แข็งเท่าเดิม โอเคกองหน้าถ้าป้อนโอกาสให้เขามันก็อาจจะผลิตสกอร์ได้เหมือนช่วงแรกๆ แล้วก็ยิงได้เยอะ แต่ว่ากองกลางพอเวลาจะกดอ่ะมันกดแบบว่าไม่ได้อยู่หมัดขนาดนั้น มันก็เลยยังไม่เหมือนมันถ้าเทียบกับกองกลางของอาร์เซนอลซึ่งผมมาชอบมาก3 ตัวเดแคลนไรซ์ซูบิเมนดี้แล้วก็โอเดการ์ดคือเล่นกันแบบเนียนกริปเลย ก็มันทำให้แมนซิตี้เก็บได้แค่ 6 แต้ม ก่อนหน้านี้ที่เรามาคุยกันแมนซิตี้ตามหลังแค่ 2 แต้ม แล้วก็ณปัจจุบันพอเก็บได้ 6 แต้ม อีกทีมหนึ่งเก็บได้ 10 แต้ม มันก็ห่างไปอีก 4 ก็ตอนนี้กลายเป็นตามหลัง 6 แต้ม แต่ 17 นัดอย่างที่บอกไปฮะแมนซิตี้ก็คือแมนซิตี้เขาเคยตามแบบ 8 แต้ม 13 แต้มเหลือแค่ 8 นัด 10 นัด แค่ 17 นัด แค่ 6 แต้มเนี่ยผมว่าระดับเป๊ปมันยังมีโอกาส แล้วมันยังมีเกมที่แมนซิตี้ยังต้องเจอกับอาร์เซนอลมันไปกลับถ้าสมมุติว่าชนะมันก็จะเหลือแค่
อืม
3 และที่เหลือมันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วสำหรับแมนซิตี้ก็ยังประมาทไม่ได้ส่วนอีกทีมหนึ่งซึ่งนัดล่าสุดผมก็ได้ดูอยู่ แล้วดูเขาหงุดหงิดมากสำหรับการทำได้แค่บุกไปเสมอกับคริสตัลพาเลซซึ่งผมมองเลยว่าอูไนมองถึงแชมป์นะ เพราะว่าเขาดูหงุดหงิดจริงๆ เสื้อวันนี้พี่เติ้ลใส่เสื้อ
อืมวิลล่ามา
วิลล่ามาด้วย
ครับ
วิลล่าแพ้อาร์เซนอล1นัดชนะ 2 นัด แล้วก็นัดล่าสุดเล่นดีกว่า ภาพรวมดีกว่าเยอะในเกมที่ไปเยือนคริสตัลพาเลซแต่เสมอ 0-0 7 แต้มของวิลล่าทำให้ตอนนี้ตามหลังอาร์เซนอล6
อืม
แต้ม
เท่ากันกับซิตี้
เท่ากันกับซิตี้เป็นไงบ้างครับสำหรับวิลล่า
คือถ้าพูดถึง 7 คะแนนที่วิลล่าได้เนี่ยกับโปรแกรมทั้ง 4 เกมเนี่ยผมมองว่าไม่ได้เสียหายนะ มันเป็นคะแนนที่ถือว่าโอเคมากๆด้วยนะครับกับการแพ้อาร์เซนอลแล้วก็บุกไปเสมอคริสตัลพาเลซเนี่ยมันเป็นเกมที่พวกเขาสามารถที่จะสะดุดได้
อืม
แต่เกมที่บุกไปชนะเชลซีถึงถิ่นเนี่ยอันเนี้ยผมว่าก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆ จากที่มองว่าอาจจะเป็น 1 แต่ว่าเป็น 3 นะครับหรือแม้กระทั่งเกมกับฟอเรสต์อันเนี้ย3แต้มก็คือควรได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่า
ครับ
7 คะแนนที่วิลล่าได้มันก็โอเค แต่อย่างที่จอห์นพูดว่าปฏิกิริยาหรือว่าอาการของอูไนเอเมรี่ในเกมล่าสุดเนี่ยเหมือนเขาเสียดายมาก ก็คงจะมองถึงเรื่องของความสำเร็จแหละ
เสียดาย
แต่อาจจะไม่ได้พูดออกมาเพื่อที่จะเป็นการกดดันทีม แต่ดูแล้วเนี่ยถ้ามองจากผลงานช่วงก่อนหน้านี้ที่ชนะมา 11 เกมติดอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็มองได้ แต่ต้องยอมรับว่าวิลล่าเนี่ยขุมกำลังพวกเขามันไม่ได้ดีมากอ่ะคือถ้าตัวหลักเจ็บไปสักคนหนึ่งเนี่ยมีปัญหาแน่
ครับ
แต่แค่ชั่วโมงนี้นักเตะตัวหลักทุกคนยังสามารถที่จะลงสนามแล้วก็ทำผลงานได้ดีได้นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าในช่วงที่ผ่านมา 4 เกมก็เป็นโปรแกรมที่อาจจะหนักแต่ว่าได้ 7 แต้มก็ถือว่าโอเคแล้ว
ก็โอเคจริงๆโอเคภาพรวมถ้าเรามองวิลล่าไม่ได้เป็นทีมที่ลุ้นแชมป์แต่แรกแต่ว่าอูไนเขาคนหน้างานอ่ะแล้วเขาอยากได้แชมป์อ่ะผมว่าเขามาขนาดนี้แล้วอ่ะใช่ไหมทุกๆแต้มมันก็สำคัญเกมที่เจอกับพาเลสจริงๆแล้วมันก็มีเรื่องของรายละเอียดของเกมก็คือบุกมากกว่าอะไรมากกว่าแล้วพาเลสในช่วงเวลานี้ถือว่ามีตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างที่จะเยอะเกมที่บดกับนิวคาสเซิลเนี่ยมีเหมือนมีกองหลังเจ็บแล้วต้องใช้เด็ก18เด็ก18ลงมาเล่นตัวจริงในเกมที่เจอกับวิลล่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันตัวเนี้ยคันโวน่าจะชื่อประมาณนี้นะอายุน้อยอ่ะอายุน้อยประมาณ 18-19 อ่ะคือซึ่งแล้วก็มันจะมีตัวดาวรุ่งลงมาสลับลงมาแล้วก็ตัวผู้เล่นของพาเลสค่อนข้างที่จะไม่ full อย่างงี้พูดง่ายๆคือวิลล่าเจอพาเลสที่ไม่ full แต่วันนั้นพาเลสในพวกมาร์เกอีเล่นดีก็คือจริงๆถ้าบอกว่าเล่นดีแบบร้อยๆขนาดนั้นมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่ามันก็เปิดโอกาสให้วิลล่าได้จบหลายครั้งอย่างวัตกินเอยหรือแม้กระทั่งโมแกนโรเจอร์สที่แบบปีนี้ peak ขึ้นมาแต่ว่าไม่สามารถที่จะเก็บ3แต้มได้ถ้าเก็บ3แต้มได้วันนั้นมีอีก2แต้มตอนนี้ทางด้านของวิลล่าก็จะนำเหลือ4ไม่พอนำแซงแมนซิตี้ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขาก็คงเสียดายแต่ภาพรวมพอเรามองกลับมาแล้วบอกว่าอ่ะนี่คือแอสตันวิลล่ากับโปรแกรมที่เจอทั้งฟอเรสต์เจอทั้งเชลซีเจอทั้งเยือนพาเลสเจอทั้งอาร์เซนอลหนักหมดเลยนะ
ก็เหลือ 4 ซิตี้ด้วย อาร์เซนอล อืม
ไม่ใช่ไม่หนักนะและ7แต้มก็ไม่ได้แย่ยังอยู่ในเกาะกลุ่มลุ้นแล้วก็ผมว่าเป็นหนึ่งทีมที่ดูเหมือนว่าแต้มจะค่อนข้างที่จะใช้คำว่าการันตีก็อาจจะยังไม่ขนาดนั้นแต่ก็มีโอกาสสูงมากๆที่จะติด
ครับ
top 4 ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้าเพราะว่าวิลล่าแต้มเท่าแมนซิตี้ใช่ไหมนำลิเวอร์พูลอยู่8แต้มนะอันดับ4แล้วก็นำทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอันดับ5เนี่ย10แต้มนำอันดับ6กับ7แมนยูกับนิวคาสเซิลที่แต้มเท่ากันเนี่ย11แต้มซึ่งผมว่าอันเนี้ยค่อนข้างที่จะพลิกยากมากๆที่จะเบรนท์ฟอร์ดนิวคาสเซิลแมนยูพวกนี้จะแซงวิลล่าแล้วก็ถีบตกแบบหายไปจาก
ใช่ อืม
top four อ่ะยากมากวิลล่าอย่างน้อยผมว่าเขาก็สบายใจได้อย่างหนึ่งว่าเป้าหมายของเขาในเรื่องของการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกติด
ครับ
top four มันน่าจะได้
เพราะว่าปีที่แล้วมันพลาดมาไงไปแพ้นัดสุดท้ายอ่ะ
พลาดกัน แพ้นัดสุดท้าย
ก็เลยทำให้อดไปแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าปีนี้ผมว่าเขาก็เน้นพอสมควรนะเกมเล็กๆเกมที่ควรจะได้แต้มเนี่ยก็สามารถเก็บได้หมดเลย
และนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับสำหรับ 3 ทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2025 ถึง 2026 นะผมว่าไม่น่าจะหลุดจาก 3 ทีมนี้แล้วนะฮะอาร์เซนอลแมนซิตี้แล้วก็แอสตันวิลล่ายังเหลืออีก 17 เกม ตอนนี้ผ่านไป 21 เกม
ครับ
นะฮะอีก 17 เกมสุดท้ายก็สามารถไปรับชมกันได้ทาง Monomax นะครับดูพรีเมียร์ลีกดูแบบเต็ม max เลยนะครับที่ Monomax ส่วนสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับพรีเมียร์ลีกก็จะพักหลังจากกรำศึกหนักมา 4 เกมติด ก็จะเป็นคิวของ FA ครับนะครับ Monomax ก็ถ่ายทอดสด
มีด้วยนะ
เช่นเดียวกันนะครับไปดูกันได้ที่
ครับ
Monomax นะครับแล้วก็สุดสัปดาห์หน้าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับพรีเมียร์ลีกแต่ว่าเดี๋ยวเราจะหาเรื่องนะสัปดาห์หน้าเราก็จะหาเรื่องมุมอื่นๆนะครับก่อนพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์หน้าว่ามีอะไรน่าสนใจก็จะมานั่งพูดคุยกันนะครับสำหรับผมแล้วก็พี่เติ้ลนะครับใน JohnCorner สำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ